วันนี้นะคะมาทำงานค่ะ ตรวจสุขภาพความเครียดแล้วก็หลอดเลือดนะคะ ที่กองเวชศาสตร์ป้องกันกรมแพทย์ทหารอากาศค่ะ เป็นงานตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมีทั้ง Smart Pulse นะคะ แล้วก็ Max Pulse ค่ะ นี่เราก็กำลังเดินไปที่กองเวชศาสตร์ป้องกันนะคะ ซึ่งอยู่ตรงไปทางโน้นนะคะ แล้ว เมื่อกี้นันก็มายังไง นันมารถไฟฟ้านะคะ เอ็ม อาร์ ที ค่ะ แล้วก็มาต่อ บี ที เอส ค่ะ มาลงที่สถานีโรงพยาบาลภูมิพลค่ะ ถึงแล้วนะคะ อาคารเวชศาสตร์ป้องกันนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะ เป็นปีที่สองค่ะ ที่เรามาทำกิจกรรมนี้นะคะ ร่วมกับกรมแพทย์ทหารอากาศค่ะ อาคารนี้เลยค่ะ สถานพยาบาลทอนะคะ ชั้นสาม เดี๋ยวเรารอพี่จิ๊กก่อนนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นไปพร้อมกันค่ะ กิจกรรมก็กำลังจะเริ่มพิธีเปิดแล้วนะคะ บูธเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็น Max Pulse นะคะ นี่ก็เป็น Smart Pulse นี่ก็เป็นพี่จิ๊กเหมือนเดิม <laughs>